สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการรอรถอยู่นะครับตอนนี้ผมรอรถอยู่ครับตรงที่ เอ็ม บี เค Center ครับก็ฝั่งมาบุญครองนะครับอยู่ฝั่งมาบุญครองเลยนะตอนนี้ ก็มีรถเมล์ประมาณห้าสายด้วยกันนะครับก็มีสามสี่ สามหก สี่เจ็ด ห้าสิบแล้วก็เก้าสามนะครับก็ห้าสายเนี่ย นะครับก็จะไปในทิศทางที่แตกต่างกันไปนะครับสามสี่ก็จะตรงไปอยู่ทางฝั่งนี้ใช่ไหมตรงเสี่แยกปทุมวันแล้วตรงไปครับมุ่งหน้าไปทางราชเทวี สามหกครับราชเทวีเหมือนกันสี่เจ็ดครับเลี้ยวซ้าย นะครับห้าสิบตรงไปเก้าสามเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวามีนะ มีมีมียี่ห้าแต่ยี่ห้ามันจะไม่จอดยี่ห้าคือไปจอดเลนขวาแล้วมันก็แล้วเขาก็ชิ่งหนีไปทางอ่าสยามเลยนะครับส่วนทางสี่สิบก็เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงอะไรนะห้าร้อยหนึ่ง นะครับก็เช่นเดียวกันก็คือจะมีอยู่ประมาณ ห้าสายที่จอดค่อนข้างแน่นะครับ ก็คือสามสี่ สามหก สี่เจ็ด ห้าสิบแล้วเก้าสามที่ได้เอ่ยไปแล้วนะครับเป็นรถของขสมกทั้งหมดยี่ห้าห้ารถเหลืองของขสมกมีสี่สิบอันเดียวที่เป็นเอกชนนะครับรถของเอกชน ครับก็ สนใจคันไหนก็ขึ้นไปแล้วกันสามสี่ไปรังสิตนะครับสามหกไปทางห้วยขวางดินแดงนะครับสี่เจ็ดไป กรมที่ดินนะครับผมในเขต วัดพระแก้วนะครับพระบรมมหาราชวังเขตพระนครนะครับแล้วก็ห้าสิบนี่ไปทาง ดุสิต นะครับบางซื่อเตาปูนบางซ่อนวงสว่าง พระรามเจ็ดนะครับแล้วเก้าสามที่ไปทาง หมู่บ้านนักกีฬา นะครับก็คือไปทาง ราชเทวีใช่ไหมครับเลี้ยวขวา เออไม่ใช่เลี้ยวขวาสิอันนี้มันเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วค่อยไปเลี้ยวตรงโลตัสพระรามหนึ่งแล้วค่อยเลี้ยวขวาอีกทีตรงแบงก์ไทยพาณิชย์เก่านึกออกใช่ไหมที่ตึกสวยๆ ยังกระวัง นะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับยาวๆจนถึงคลองตันแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางรามคำแหง นะครับประมาณนั้นนะครับโอเคถ้า มีข้อสงสัยอะไรอยากซักถามคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจะดีมากๆขอบขอบคุณมากๆ subscribe ผมด้วยขอบคุณมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้รอรถอยู่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ